รากผักชี ตี ลูกตีตีหน่อยนะครับมันจะได้ออก ใส่ลงไป ผงนัวนะครับผงนัว ก็ใส่แล้วแต่ ใครชอบใส่ก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับสำหรับผมว่าผมชอบ ทาน ครับใส่ลงไปนิดนึง ความหอม ซีอิ๊วขาว ก็ใส่ก่อน แล้วผักทอดแล้ว นี่คือผักทอด ผักทอดน้ำปลาก็ได้ ผักก็ได้แล้วแต่ความ ก็ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความชอบ เพื่อควา ซอส หยอดลงไป ช้อนชา นะครับ นี่คือ ซอสทาโคมิใส่ลงไป ใส่ลงแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ น้ำก็จะออกสีเข้มๆหน่อยนึง ระหว่าง รอให้น้ำเดือดจัดๆก็ นำหัวไชเท้านะครับ หัวไชเท้าหั่นซอยเป็นแว่นๆไว้ ก็รู้สึกว่าใกล้จะเดือดแล้วเราก็ หัวไชเท้า ก็ใส่ลงไปครับ น้ำเดือดแล้วก็ นำ เล้งลงไปได้เลยนะครับ
อย่าถูแห้งเด้อ อะไรวะหนูไปหนูได้สาม
แล้วที่ทำนี่ให้พี่ไว้
นัดไปเก็บกางเกงมาแล้วเหรอคะ มันแห้งหรือยังไปเก็บมา
นี่เอาชุดดำใส่ถุงให้พี่เลย
ไม่หายอ่ะ